ยิงจุ่มยิงจัดเลย เป็นซี่เป็นซี่เลยว่าโดนชัว แต่คิดมันผมแม่แต่ว่าเด็กเล่นคนเล่นมันต้องบินมั้งเลยนะ นี่อยู่กับถี มันมันเล่มันเล่ถ่ายภาพอยู่เลย คนปกติก็ไม่มาบินกลางคืนไว้ ตอนแรกอยู่ตรงนู้นผมยืนเหี่ยวอยู่ มาเก็บข้อมูลมาเลย มันตาเล็กโดน โอ้มีมีมีถอยออกห้างเว้ย มีปิดไฟแป๊บนึงกันอย่างเงี้ยนะ โอ้พอพอพอเห็นใต้มันถอยออกห้างเว้ยนะไหม พอผม ซูมไปมันถอยไปเปอร์เล็กเปอร์ เก็บข้อมูล ฮะ ที่ไหน ที่ไหนอ่ะ มันตื้อไปได้ไปยัง มันตื้อเป็นเตาถ่านเลยนะ นี่ครับเตาถ่านครับ ตอนนี้เพิ่งสังเกตเห็นครับมีโดรน ผมยืนเยี่ยอยู่ในป่าหลังนั้นนะครับแล้วเห็นตอนแรกเห็นตำแหน่งนี้ อ่าแล้วอยู่ดีไปโผล่ตำแหน่งนู้นครับ นี่ครับ ทองดำ ที่เผาถ่าน นี่ครับกองไม้จะเผาไม้นี่แพงนะครับ กิโลละหนึ่งบาท <coughs> เพราะเป็นไม้ที่เขาคัดมาหลังจากทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ชำรุด สนใจถ่านติดต่อได้นะครับ เมนมาใต้ วิดีโอนี้ได้ครับ ผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ สงสัยครับว่าโดรนมามาบินสืบอะไรครับ ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าดาวประจำเมืองหรือดาวอะไรที่มันกระพริบพออยู่ดีๆผม ฉี่อยู่หลังขนำนู้นครับ แล้วอยู่ดีมัน ผมหันมาอีกที เอ้าหันไปกลับมันแล้วมันหายแล้วอยู่ดีเดินจะกลับ ขี่รถกลับแล้วมันมาโผล่ตรงนี้ผมเลยสงสัยเลยครับ เพราะปกติถ้าเด็กเล่นเนี่ยมันไม่อยู่กับที่แน่นอนถ้ามีคนเล่น ถ้ามีคนเอาโดรนมาบินเล่นคนปกติเขาก็ไม่เล่นกลางคืนอยู่แล้วนะผมว่าโดรน บินเล่นมันถ้ามีคนเล่นมันต้องขยับบ้างนี่มันเก็บข้อมูลอะไรผมไม่รู้ครับ เห็นไหมครับกระพริบไฟเป็นสีเลย มองไกลๆตอนแรกผมคิดว่าเป็นดาวเป็นอะไร เห็นไหมครับอยู่กับที่ เกือบชั่วโมงน่าจะเกือบแล้วครับ เพราะถ้าคนเล่นไม่อยู่กับที่แน่นอนครับ นี่ไม่รู้มันส่องมาดูอะไรครับ ตอนแรกอยู่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวซูมกองขยะเหลือเกิน นี่ตอนแรกผมเยี่ยอยู่หลังขนำขนำนู้นใช่ไหมครับแล้วมันอะอยู่ตำแหน่งนี้ผมเยี่ยอยู่หลังนู้นแล้วอยู่ตำแหน่งนี้ อ่าแล้วพอผมหันกลับหันกลับมาเรียกจะกลับ หันกลับไปที่หายแล้วพอผมจะมาสตาร์ทรถ เอ้าหันมาดูมาอยู่นี่ ทำให้ผมสงสัยครับว่ามันบินสืบดูอะไร ที่นี่เป็นที่เผาถ่านนะครับ นี่บรรยากาศ นี่ก็เป็นป่ายางล้อมรอบป่ายางป่ากล้วยที่มืดๆมองไม่เห็น นี่ครับถ่าน หมกถ่านขายครับ นี่ไม้ที่ดับรอเผาเตานู้นเผาแล้วครับ และนู่นกระสอบเสร็จแล้วรอรถมารับสิบล้อ มาพูดนี้ครับข้อสงสัยครับว่ามันมาสืบดูอะไรครับนานมากเลยนะ ซูมดูอีกทีไหมครับยิ่งซูมยิ่งเห็นชัดว่าเป็นโดรนแน่นอน ไฟกระพริบ เป็นสีๆเลย คนปกติถ้าเล่นอ่ะมันต้องบินบ้างขยับบ้างนี่อยู่กับที่เลยครับ ปืนก็ยิงไม่ถึงนะนะไม่นะ ไกลบัดนี้ปืนยิงไม่ถึงหรอกนะ โดนเนี่ย แต่มันนั่นแหละเราเห็นแน่นอน มันซื้อมาเก็บข้อมูลอะไรเราด้าน บาบาพี่เลย กลางค่ำกลางคืน เห็นไหมครับเพราะถ้าคนปกติ อาจจะไม่เล่นกลางวันแน่นอน หรืออาจจะมีบ้างแต่มันต้องขยับบ้างนี่อยู่กับที่นานนะครับเปลี่ยนจากจุด ที่ผมยืนตรงนู้นแล้วจะกลับแล้วหันมาอีกทีออกมาอยู่ตรงนี้แล้ว ตอนแรกนึกว่าดาวครับมองไกลๆพอสังเกตดีๆไม่ใช่ครับ มาเก็บภาพอะไรครับสืบอะไรของมันครับ ขอสงสัยที่ขาใจ ขาใจอย่างเงี้ย แน่ เห็นไหมครับนี่ผมถือกล้องนิ่งอยู่นะ มันขยับอยู่บริเวณนั้นนะครับ โอเคผมจะซูมออกนะครับ ถอยออกซูมออกปั๊บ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 ถ้ามองไกลๆนี่เหมือนดาวกระพริบเลยครับ โอเคขอจบเท่านี้นะครับ เป็นข้อสงสัยที่คาใจครับยังคาใจแน่นอนครับ เดี๋ยวต้องมาคอยดูอีกหลายๆคืนเลยครับ คนปกติไม่มาอยู่เล่นบินอยู่กับที่แน่นอน อยากรู้มาเก็บสืบอะไรครับ อ่ะสืบอ่ะนี่เตาถ่านครับมีอะไรให้สืบครับ คนทำงานคนหมกถ่าน อืมนี่กองไม้นี่ถ่านที่เผาแล้วรอ ร่อนใส่กระสอบนู่นกระสอบที่เสร็จแล้วรอรถมาแล้วนี่ไม้ที่กำลังดับรอจุด กองไม้ โอ้บินสูงเปอร์ไว้ ซูมไปแล้วดิบินสูงเปอร์เนาะ มันเล่นยิงงั้นมันยิงเห็นภาพชัดเลย ยิงแนวสูงงั้น มาดิสัตว์มึงจะดูที่อะไรมาดิสัตว์ นู่นพระจันทร์ครับ ทำไมสงสัยชัดครับผมซูมนะครับ ซูมถอยให้ดูเห็นไหมครับเป็นป่าครับรอบๆจะเป็นป่ากล้วยป่ายางต้นยางต้นปาล์ม แต่นู่นครับเห็นไหมครับกระพริบอยู่ครับนี่ครับเป็นป่าล้อมรอบเป็น ที่หมกทาน หมุนให้ดูนี่นะที่เมื่อนี้เป็นป่านะครับ เราจะที่มีไฟจะเป็นขนำ ประจันแล้วก็โดรนเห็นไหมครับ โอเค ค่อยมาดูอีกคืนต่อไปครับว่าอยากรู้ครับข้องใจผมข้องใจแน่นอนคนที่ข้องใจแล้วขี้สงสัย มันมาดูอะไรถ้าคนเล่นมันไม่อยู่กับที่แน่นอนครับ แล้วใครจะมาเล่นกลางคืนครับผมถามหน่อย มีก็ส่วนน้อยแต่เล่นต้องขยับบ้างนี่สื่อกับที่เปลี่ยนจาก ตำแหน่งที่ผมยืนฉี่อยู่เนี่ยผมยืน ก่อนหน้านี้ผมยืนฉี่อยู่หลังขนำเนี่ยครับหลังขนำข้างหน้านี้ แล้วผมหันไปดูนึกว่าดาวตอนแรก เดินเดินมาจะกลับ พอเดินมาที่รถ หันไปอีกทีมันเปลี่ยนจุดมาแล้ว เลยสงสัยครับว่ามันดูอะไรมันอยู่กับที่นานนะเป็นชั่วโมงได้นะครับ โอเคขอจบเท่านี้ครับไว้ค่อยมาดูคืนหลัง มันต้องมาสืบอะไรสักอย่างแน่นอนครับ แม้ไม่อยู่แบบนี้ครับโอเคสวัสดีครับ